วันศุกร์แบบนี้ฮะอยู่ดีๆก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาเคยเป็นปรากฏการณ์มากๆในประเทศไทยแล้วก็คนไปเที่ยวอยุธยาเนี่ยเยอะจริงๆเอามาฝากครับใครมีเพลงอะไรส่งมาบอกกันได้ที่แอปพลิเคชัน A-Time Online นะฮะนี่คิดธีมเพลงมาแล้วนะฮะรับรองว่าจี๊ดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวรอส่งเพลงเข้ามาแต่ว่าวันนี้มีเพลงความหมายดีๆนะครับวันนี้ฉันมีเธอของสุเมธแอนด์เดอะปังฮะมาฝากใน Smiley Request นะฮะขอบคุณสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากธนาคารออมสินครับ
ก็ เพลงดีๆกับความรู้สึกดีๆ ดี เจ Playlist fifty-five minutes ดี เจ Can
เอาละครับมาถึง ดี เจ Playlist by ดี เจ Can ชั่วโมงที่สองนี้ฮะวันนี้วันศุกร์อยากจะมีเพลงที่มันตรงข้ามกับคำว่าศุกร์ <laughs> มานำเสนอกันสักหน่อยนะฮะธีมเพลงวันนี้คิดมาแล้วอยากให้นำเสนอเพลงกันเข้ามาฮะชื่อธีมก็คือ ทำอย่างไรก็ลืมเธอไม่ได้สักทีมีอะไรแนะนำไหมครับพี่ต๊อก
ลืมไปหมดแล้วอะก็เลยแนะนำไม่ได้
อือหือทำไมตาล็อกแรกขนาดนั้นอ่ะลองนำเสนอเข้ามานะฮะทำอย่างไรก็ลืมเธอไม่ได้สักทีนะครับอยากรู้ว่าวันนี้เราจะมีเพลงไหนให้ได้ฟังกันบ้างเพลงแรก พอพูดถึงธีมนี้ต้องมีเพลงนี้ฮะ ไม่ลืมเธอสักที นะครับคุณผู้ฟังส่งมาเยอะมากฮะขอเพลงกันมาเยอะมากแล้วก็มีแจ้งสภาพดินฟ้าอากาศกันมาด้วยบอกว่าตอนนี้หลักสี่ฟ้าครึ้มมาแล้วครับเตรียมตัวที่จะเล่นน้ำฝนกันแล้วนะฮะอ่ะมีคำเตือนนิดนึงแล้วกันฮะใครที่อกหักตอนนี้เนี่ยเวลาฝนตกอย่าขับรถนะฮะเพราะว่ารถเนี่ยมันมีแต่ที่ปัดน้ำฝนไม่ได้มีที่ปัดน้ำตา ใกล้ชิดทุกวันกลับบ้านกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลืมให้ได้แล้วแต่พอมาเจออีกทีนึงมันก็แหม่ อ่อนอีกละยอมอีกละเป็นแบบนี้ยากนะฮะตรงกับเพลงนี้เลย ใกล้จะบ่ายสามแล้วหมดเวลาของแคนแล้วนะฮะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอยู่กับดีเจพี่ปอตอนนี้มารออยู่แล้วเดี๋ยวเราไม่เจอกันสองวันนะฮะเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยปิดท้ายด้วยเพลงนี้แล้วกันฮะให้เข้าธีมของเราหน่อยนะฮะทำยังไงก็ลืมเธอไม่ได้สักทีไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับ